สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท วันนี้มากับฝุ่นนิดนึงนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวการใช้งานกบที่เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็คือ ข้อดีของไอ้หนูนี่ก็คือว่าการปรับใบขึ้นลงเราไม่ต้องตอกนะฮะ เราหมุนซ้ายขวาตรงนี้เอานะฮะ ไม่เหมือนกับรุ่นนี้นะฮะ อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร นี่ผมซื้อมานานแล้วแหละ แล้วผมก็ทำการแต่งของผมใช้เอง ตัวนี้เป็นกบผีเสื้อนะฮะ ใช้ในการเหลา เหลาด้ามจอบด้ามเสียมก็ได้นะฮะ หรือเหลาโค้ง ไม่ใช่เหลากลม เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เหลาเป็นหลุมนะ ก็คือเหลาให้มันเป็น เป็น เป็นโค้งๆลักษณะแบบนี้นะ ลบเหลี่ยมลบมุมนะฮะ เล็กๆ ก็ตัวนี้วิธีการใช้งานเบื้องต้นก็คือว่า ตัวนี้สำหรับปรับขึ้นลงนะฮะ ตัวนี้สำหรับล็อก ล็อกสองตัวนะฮะ ล็อกสองชั้น ชั้นนี้จะแน่นมาก แล้วก็ถ้าล็อกชั้นนี้อีกก็ยิ่งแน่นเข้าไปอีกนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ทำให้หลวมนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเวลาปรับใบเนี่ยมันจะได้ปรับง่ายนะฮะ เดี๋ยวเรามา มา มาปรับใบให้ดูนะฮะ ตอนนี้ผม ผมตั้งให้ทางหนึ่งมันกินหนา ทางหนึ่งมันกินบางนะฮะ ผมตั้งให้ทางขวานะฮะ มันกินหนา ทางซ้ายมันกินบางนะฮะ ไม่รู้เห็นไหม ก็ไม่น่าจะเห็นก็ไม่เป็นไรฮะ ก็วิธีการตั้งการใช้งานก็คือตั้งให้ทางขวามันกินหนา ไอ้ให้ทางใดทางหนึ่งมันกินหนา แต่ผมตั้งให้ทางนี้นะฮะ ทางซ้ายเนี่ยมันกินหนา ทางขวามันจะกินบาง เพราะว่าคือ สาเหตุนะฮะ ก็คือว่าเราเอาไว้ขุด ในกรณีที่งานเราเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ คือเราต้องการที่จะขุดให้มันโค้งประมาณนี้ แล้วเราก็ค่อยมาเก็บผิวนะฮะ ด้วยอีกด้านหนึ่งนะฮะ ที่เราตั้งให้กินบางไว้นะฮะ อันนี้ก็คือไม้มันย้อนเสี้ยน มันแทงขึ้นมาทางด้านนี้นะฮะ แทงขึ้นมาทางด้านตัวผม ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้มันกินสวยๆ เราก็ต้อง เหลาจากด้านที่มันตามเสี้ยนมาตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่เหลาย้อน ถ้าเหลาย้อนมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้มา มา มาเหลาให้ดูนะฮะ ก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าในการเก็บนี่ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานอยู่นะฮะ ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานอยู่ ตัวนี้ผมตั้งใบไว้แล้วนะ ผมตั้งใบไว้แล้ว เดี๋ยวดูนะฮะ ตรงด้านซ้ายเนี่ยก็คือกินบางนะ เสียงก็จะนิ่มๆหน่อยนะฮะ อันนี้คือกินบาง แต่ก็ไม่ได้บางมากนะฮะ ก็ยังหนาอยู่ แล้วทีนี้มากินหนา ฟังเสียงนะฮะ ไม้มันย้อนขึ้นมาทางนี้นะฮะ เอาไว้ขุดโดยเฉพาะนะฮะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะฮะ ไม่รู้เห็นไหมนะ มันถ่ายเทคเดียวแล้วมันขยับกล้องบ่อยมันไม่ค่อยดี ก็ใครที่สงสัยก็ค่อยสอบถามกันเข้ามานะฮะ หลังจากที่เราได้ประมาณนี้แล้วนะฮะ เราก็มาเหลาตรงนี้นะ เอาด้านซ้ายก็ได้ ถ้าถ้ามันหนักแรงไปเราก็ ขยับให้มันมากินด้านซ้าย แต่ถ้ามันไม่ถูกใจก็กินขวาเลยฮะ นี่ฮะ เขาก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนการแต่งสวยแต่งหล่อก็ อยู่ที่เรานะฮะ อยู่ที่เรา ถามว่าจบด้วยตัวนี้ได้ไหม จบได้นะฮะ หรือว่าจบด้วยกระดาษทรายได้ไหม ก็จบได้เหมือนกันนะฮะ แล้วแต่การใช้งานของบุคคลนะฮะ ว่ามันไม่มีข้ออะไรตายตัว ที่จับดูก็คือว่ามันมันเท่ากันหรือยังนะฮะ ถ้ามันไม่เท่ากันเราก็ต้องเหลาให้มันเท่ากันเพื่อการใช้งานให้มันกระชับมือนะฮะ ตัวนี้เป็นด้ามค้อนเบอร์หนึ่งนะฮะ ด้ามค้อนเบอร์หนึ่ง ตัวนี้จะส่งให้ลูกค้านะฮะ กบตัวนี้ จะส่งให้ลูกค้า ไม่รู้กล้องชัดไหมนะ ผมก็มัวแต่ นี่ไม่ได้ดู อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็ค่อยมาขัดแต่งเก็บ ด้านนี้เราพอใจแล้ว เราไม่เหลาลงไปให้เล็ก เพราะว่ามันจะได้กระชับมือนะฮะ ถ้ามันใหญ่ไปมันก็ไม่ดี ถ้ามันเล็กไปมันก็ไม่งาม ก็นี่นะฮะ ถ้าเราไปด้านนี้ ขนาดกินยังลำบากเลยฮะ แต่ถ้าเรามาอย่างนี้มันจะกินง่าย นะฮะ แต่ว่าต้องมีที่จับนะฮะ ต้องมีที่จับประมาณนี้ก็ได้ ใช้สะโพกตัวเองฮะ ดัน แล้วก็ไถ นี่ฮะ นี่ตามเสี้ยนเห็นไหมฮะ นี่ตัวนี้ก็คือย้อนเสี้ยนนะ ตัวนี้ย้อนเสี้ยนมานะ เมื่อกี้ผมตามเสี้ยนไป ตามเสี้ยนไปตรงนี้นะฮะ เห็นไหม มันไม่ มันไม่เป็นหลุมนะฮะ มันไม่ขุดหลุม เพราะฉะนั้นแล้วก็ ในการที่เราใช้ก็อย่าลืมนะฮะ ถ้ามันกินลึกไปมันก็ขุดเสี้ยนลึกนะฮะ แต่ถ้ามันกินบางมันก็ขุดเสี้ยนได้ไม่ลึกมาก ถ้ามันขุดเสี้ยนลึกเราก็แก้ไขยากนะฮะ นี่ฮะ ถ้ามันหนาไปเราปรับให้มันบางฮะ ขันตัวนี้นะ ตัวนี้ขึ้นสัก ให้มันสักรอบนึง แล้วก็หมุนขึ้น อันนี้ก็หมุนขึ้นนะฮะ ก็ยังหนาอยู่ อู้ น่าจะบางเลยเลยทีนี้ ลึกไป ขึ้นมาเยอะเยอะไป ก็ปรับใบก็อารมณ์จะประมาณนี้นะฮะ การปรับใบ ด้านนี้กินแล้ว ด้านขวายังไม่กินใช้ใช้นิ้วประคองด้านล่างนะฮะให้เรารู้ว่ามัน มันรู้สึกว่ามันจะกินไปทางไหน มันลงไหมเราใช้สัมผัสด้วยนะฮะ อันนี้กินบางนะตั้งให้กินบางมันจะกินแบบ ถ้าเราไม่ อยู่ในกล้องอาจจะไม่ได้รู้สึกนะฮะ อาจจะไม่รู้ว่ามันกินไหมในฟังเสียงนะ มันมีเสียงการกินแทรกเข้ามาอยู่นะฮะซึ่งเราไม่ได้ตั้งให้มันกินหนามาก ตอนนี้ก็เอาไว้เก็บผิวละเอียดนะฮะเก็บผิวละเอียดเนียนๆสวยๆนะฮะ สำหรับใครหาที่เหลานะฮะที่เหลา ก็ตัวนี้นะฮะติดต่อเข้ามาได้นะ มีพร้อมจำหน่ายนะฮะปรับแต่งให้พร้อมใช้งานนะฮะ ถ้าตัวไม่แต่งก็ต้องไปซื้อกับเจ้าอื่นนะฮะต้องไปซื้อกับเจ้าอื่น ตัวนี้ทำการลับคมแต่งคมให้พร้อมใช้งานนะฮะแล้วก็ตั้งใบไปให้ด้วยนะฮะไปถึงมือลูกค้าก็คือสามารถใช้งานได้ทันทีนะฮะ ตัวนี้นะ สามารถใช้งานได้ทันที ทำการลับคมจบด้วยหินเบอร์ที่เบอร์ หนึ่งพัน กริดนะฮะแล้วก็ทำท้องให้เรียบนะฮะแล้วก็ทำการแต่งอะไรหลายๆอย่างนะฮะ ตัวนี้ค่าความแข็งอยู่ที่ ล็อกเลเวลของเหล็กตัวนี้อยู่ที่หกสิบห้านะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนี้หกสิบห้านะ ผมเอาใบมันทิ้งไว้ไหนเราไม่รู้ ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ช่วยกดไลค์นะกดแชร์ หรือว่าเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สงสัยในการใช้งานนะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะ ว่าการใช้งานมันเป็นยังไงบ้างเช่นว่าเอาไปใช้ในลักษณะไหนที่ว่าใช้งานดีไหมนี่ผมว่าอยู่ที่คนใช้นะไม่ใช่ไม่ได้อยู่ที่ตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้เขาทำมา ก็ไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียด อยู่ที่คนใช้นะว่าสามารถดึงประสิทธิภาพของไอ้หนูนี่ออกมาได้ไหมนะฮะ สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะ หรือว่าท่านใดที่สนใจ กบผีเสื้อ ประมาณคืบหนึ่งนะผมจำไม่ได้ว่ามันยาวเท่าไหร่ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้าได้ฮะทำการลับคมแต่งใบให้พร้อมใช้งานนะถึงมือก็คือใช้งานได้ทันทีนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม